นี่นี่นี่ดูจากนี้ครับดูดูจากด้านข้างนี่ อืมดูจากด้านข้างนะฮะ ดูจากด้านข้างนะครับ จะเห็นมดงานเริ่มทำงานนะครับ ตามขอบเนี่ยเราจะเห็นมันไต่นะเห็นป่ะ แล้วมันเริ่มขึ้นไปยังชั้นดินด้านบนนะ นะฮะมันวิ่งขึ้นไปชั้นดินด้านบนนี่ด้วยเนี่ยเห็นป่ะเนี่ย อ่าค่อนข้างจะประทับใจนะครับสำหรับกระปุกที่ยี่สิบ ผมจะเลือกเป็นอาหารแห้งครับผมเคยใช้อะไรอ่ะ หนอน สวัสดีครับยกมือไหว้สาครับเพื่อนฝูงพี่น้องชาวไทยและชาวโลกทุกคนครับพบเจอผมเช่นเดิมครับ ที่หนูบ้านสวน วันนี้โยผมในช่องติสต์บ้านสวนครับ เห็นกลองวางเยอะอย่างเงี้ยแสดงว่าจะมาเช็คดูความคืบหน้าของผลการทดลองในการเพาะเลี้ยงแมงมันนะครับทั้งสามครั้ง ดูว่ามันคืบหน้าเป็นยังไงบ้างครับ นอกจากจะเช็คดูความคืบหน้ามันก็อาจจะต้อง อ่าให้ความชื้นมันนะครับให้น้ำมัน นอกจากให้น้ำให้ความชื้นแล้วอาทิตย์นี้ผมก็ยังจะต้องเตรียมงานนะครับสำหรับ การทดลองขั้นต่อไป ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับผมได้ทำการเตรียมการทดลองขั้นต่อไปนะครับ คือขั้น ย้ายกระปุกนะครับ ไม่ใช่ว่าย้ายกระปุกแล้วสิมันจะย้ายเป็นถังแล้วล่ะ ผมจะทำถังที่มันใหญ่ขึ้นนะครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาผมจึงมีการเตรียมดินนะครับผมจึงขุดดิน ไปตากให้แห้ง เพื่อให้ดิน ปลอดสิ่งมีชีวิตมากที่สุดนะครับให้เหลือเฉพาะสารอินทรีย์ที่อยู่ในดิน <coughs> ผมได้เตรียมกล่องนี่นะฮะเป็นกล่องใส่ของธรรมดาทั่วไปครับ แล้วผมก็เตรียมกระจกนะครับนี่เป็นกระจกแบบทึบนะครับแบบสีดำอ่ะมืดๆหน่อย ผมว่าจะเอากระจกนะครับ ใส่เข้าไปในกล่อง เพื่อสามารถมองทะลุกล่องได้ แล้วก็จะเอาดินใส่ในกล่องนะครับ แล้วก็จะย้ายแมงมัน รังที่พอมีแววนะครับเข้าไปอยู่ในกล่องเพื่อสังเกตการ ผมอยากเห็นกระบวนการในการเจริญเติบโตของมันทั้งหมดนะครับ ว่ามันจะใช้เวลาเท่าไหร่กี่วันกี่ปีกี่เดือนกัน จนถึงขั้นที่มันสามารถบินออกมาเป็นตัวนางพญาให้เราเก็บได้ นี่คือผลการทดลองระยะยาวของผมครับที่กำลังเตรียมอยู่ วันนี้ผมก็เลยจะต้องมาทำกล่องนะครับผมจะต้องงัดฝีมือช่างนิดๆหน่อยๆนะครับเพื่อที่จะมาทำกล่องสังเกตการณ์ในการเพาะเลี้ยงแมงมันครับ โอเคครับไม่พูดมากแล้วครับเข้าสู่กระบวนการเช็คยอด ของการทดลองในการเพาะเลี้ยงแมงมันเลยนะ เริ่มจากการทดลองในสัปดาห์ที่หนึ่งนะครับ ดูว่าจากเก้ากระปุก จะมีความคืบหน้าอย่างไรบ้างมาดูกันครับผม ก่อนอื่นก็ต้องทำเหมือนเดิมนะครับ คือตรวจดูสภาพภายนอกมันนะ แล้วก็ตรวจดูความชื้นในดินนะครับ วันนี้ต้องเติมน้ำแน่นอน
ลูกหนู
ครับผม
เอาเมายัง
น้องๆมาเยี่ยมนะครับ คงจะต้องหยุดการถ่ายทำด้วยเพียงแค่นี้
อะไร
ว่าทำไม
เดี๋ยวทำคลิปกันมานะ
เออ
กำลังอัดอยู่พี่
เออ
พี่หนูดีพี่
ดีครับสวัสดีครับ โอเคครับ ผลการทดลองในครั้งที่หนึ่งจำนวนเก้าอันเนี่ยนะฮะ ก็ยังอยู่ในขั้นเฝ้ามองอยู่นะเพราะว่า มันไม่สามารถสังเกตการณ์ได้นะครับ แต่ที่พอจะจับได้คือดินเริ่มจะมีความแห้งอีก ก็คงจะต้องเติมความชื้นลงไปนะครับสำหรับผลการทดลองครั้งที่หนึ่งยังไม่มีอะไรตื่นเต้นนะครับยังอยู่ในขั้นเงียบๆอยู่ ครั้งนี้ผมจะใช้ช้อนตักน้ำนะครับตักลดลงไปผมจะใช้ปริมาณน้ำหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะก็คือหนึ่งช้อนแกงนี่แหละ หย่อนลงไปตรงที่เป็นสำลีนะครับ ผลการทดลองครั้งที่หนึ่งค่อนข้างจะเงียบเหงานะครับ ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆให้รู้สึกชื่นใจเลยนะ โอเคครับจากนี้ไปก็จัดเก็บเข้าในกล่องเหมือนเดิมนะครับ ก็คงจะต้องเฝ้ารอกันต่อไป และนี่ครับสองกล่องใหญ่นะ ยี่สิบสองกระปุกสำหรับการทดลองครั้งที่สองทดลองเมื่อสิบเอ็ดมิถุนายนนะครับ เราดูจากภายนอกกันนะ โอเคเริ่มเปิดดูกันเลยครับ จำได้ว่าเมื่อคลิปที่แล้วกระปุกที่ยี่สิบนะครับรู้สึกว่าจะมีความหวังนะ มาตามหากระปุกที่ยี่สิบกันครับก่อน กล่องแรกผ่านไปครับยังไม่เจอกระปุกที่ยี่สิบนะ คงจะอยู่ในกล่องนี่แหละ สิบเอ็ดกระปุกแรก ไม่สามารถสังเกตการณ์ได้นะครับ เต็มไปด้วยความมืดมน ในการทดลองเพาะเลี้ยงแมงมันพวกนี้นะครับหากว่าแมงมันหรือนางพญาแมงมันอ่ะ มันไม่มาทำรังตรง ก้นกระปุกหรือข้างกระปุกอ่ะเราแทบจะไม่สามารถสังเกตการณ์มันได้เลยนะครับอย่างสิบเอ็ดกระปุกที่มีตรงเนี้ย มองไม่เห็นอะไรเลยนอกจากดิน ส่วนดินก็มีความแห้งนะครับผมจะต้องเติมน้ำไป เพิ่ม อีกสักหนึ่งช้อน มาดูอีกกล่องหนึ่ง สำหรับการทดลองครั้งที่สอง กระปุกที่มีกากบาทนะครับคือกระปุกที่มีปัญหาจากไส้เดือนนะที่ผมยังเก็บไว้ดูอาการนะครับ ในกล่องที่สองผมแบ่งออกเป็นสามกลุ่มนะ กลุ่มนี้มีอยู่สามอันนะครับไม่สามารถสังเกตการใดๆได้นะครับ มืดมนเหมือนอย่างก่อนหน้านี้ ส่วนไอ้สามอันข้างหลังเนี่ยคือสามอันที่จากสัปดาห์ที่แล้วหรือการทดลองครั้งที่แล้วที่มีเอ่อไส้เดือนไปรบกวน ส่วนชุดเนี้ยชุด ห้าหกอันนะครับ เป็นชุดที่มีสามารถสังเกตการเคลื่อนไหวได้ครับเดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นภาพนิ่งให้ดูนะครับ มาดูกระปุกนี้กันครับ เห็นกระปุกนี้ป่ะครับ โอ้โห ตรงนี้คือไข่ของนางพญานะครับ เห็นไหมครับไอ้สีแดงๆด้านในนี่คือนางพญาครับยังมีชีวิตอยู่ สภาพภายนอกก็ยังโอเคอยู่นะครับ กระปุกนี้มีนางพญาอยู่ตรงนี้นะ อ่าเห็นไหมครับนี่คือนางพญามันนะครับ แต่กระปุกนี้ยังไม่เกิดการวางไข่นะยังไม่มีไข่ให้เห็นนะครับ มาดูความหวังของผมกันครับกระปุกที่ยี่สิบ นี่นี่นี่ดูจากนี้ครับดูดูจากด้านข้างนี่ อืมดูจากด้านข้างนะฮะ ดูจากด้านข้างนะครับจะเห็นมดงานเริ่มทำงานนะครับ ตามขอบเนี่ยเราจะเห็นมันไต่นะเห็นป่ะ แล้วมันเริ่มขึ้นไปยังชั้นดินด้านบนนะ นะฮะมันวิ่งขึ้นไปชั้นดินด้านบนนี้ด้วยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย อ่าค่อนข้างจะประทับใจนะครับสำหรับกระปุกที่ยี่สิบ ผมจะเลือกเป็นอาหารแห้งครับผมเคยใช้อะไรอ่ะหนอน หนอนนก แต่ครั้งเนี้ยผมจะลองใช้เป็น ปลาย่างนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ปลาย่างตัวเล็กๆลงไปนะ นี่คือปลาย่างตัวเล็กๆนะครับที่ผมทำไว้ อ่าผมจะลองใส่มันลงไปนะครับ เพื่อเป็นอาหารสำหรับแมงมันนะครับ และชุดนี้เป็นชุดการทดลองครั้งที่สามนะครับ ทดลองเมื่อวันที่สิบห้ามิถุนายนนะครับ มาดูกันว่าการทดลองครั้งที่สามเนี่ย จะมีความคืบหน้าเป็นที่น่าพึงพอใจหรือไม่นะครับ จำได้ว่าจากการสังเกตการณ์ครั้งที่แล้วมีอยู่กระปุกหนึ่งนะครับที่น่าสนใจ นี่คือกระปุกที่เก้าจะมีรังตรงนี้นะครับ รังมันน่าจะไม่รอดแล้วนะ น่าจะตายไปแล้วล่ะ เห็นไหม กระปุกที่หนึ่งในการทดลองครั้งที่สามเราสามารถสังเกตเห็นรังขาวๆมันตรงนี้ ตัวรังเริ่มมีมดงานเดินนิดหน่อยนะครับไม่มาก และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความหวังของผมนะครับ กระปุกที่หนึ่งในการทดลองครั้งที่สาม ผมจะทดลองให้ปลาแห้งมันนะ เอาไปเลยหนึ่งตัว แล้วก็เติมน้ำไปหนึ่งช้อน แล้วก็เก็บเข้ากล่อง มาสรุปผลการทดลองทั้งสามครั้งกันนะครับ การทดลองครั้งที่หนึ่ง ไม่สามารถสังเกตการใดๆได้เลยนะครับไม่สามารถเห็นความเคลื่อนไหวของมันได้ ผมจึงได้เติมน้ำลงไปนะครับ อ่าหนึ่งช้อนโต๊ะคือหนึ่งช้อนแกงนะครับบวกไปอีกครึ่งหนึ่ง คือช้อนครึ่ง ในส่วนของการทดลองครั้งที่สองมีอยู่ หกเจ็ด อันนะครับที่สามารถสังเกตการได้ มีทั้งวางไข่และมีทั้งยังไม่วางไข่ และกระปุกทดลองที่ยี่สิบ ดูน่าจะมีความหวังที่สุดเพราะว่ามันเริ่มมีมดงานออกมาทำงานแล้วแหละ ผมจึงได้ให้ปลาย่างมันไปนะครับ เพื่อที่ ตัวมดงานนะมันอาจจะขึ้นมากินปลาย่างข้างบน มาดูกันอีกสองอาทิตย์นะครับว่าปลาย่างจะเป็นยังไงนะ แต่สำหรับการทดลองครั้งที่สามนะครับ ทั้งเก้ากระปุก มีกระปุกที่หนึ่งกระปุกเดียวที่เริ่มมีมดงาน ในการสังเกตการณ์ครั้งนี้ผมทำอยู่สองอย่าง หนึ่งคือการให้น้ำ สองคือการให้อาหาร เลือกเฉพาะรังที่มีมดงาน ผมเลือกใส่กระปุกที่ยี่สิบในการทดลองครั้งที่สอง กับกระปุกที่หนึ่งในการทดลองครั้งที่สาม และนี่คือรายงานผลของการทดลองเพาะเลี้ยงแมงมัน ครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้ ในสัปดาห์ที่น่าจะสักสิบสี่ สิบห้านี่แหละ โอเคครับ เดี๋ยวไปตามดูกันว่าผมจะทำกล่องสังเกตการณ์ในการเพาะเลี้ยงแมงมันยังไงบ้าง อ่ะครับเรียบร้อยแล้ว นี่คือตู้สังเกตการณ์สำหรับเฝ้าคอยดูแมงมันของผมนะครับที่ผมได้เพิ่งทำเสร็จนะ ผมติดกระจกไว้นะครับ นี่เป็นกระจกสีดำนะ เพราะว่าผมหากระจกสีใสๆไม่ได้นะที่บ้านไม่มีมีแต่กระจกที่เป็นสีดำเนี่ย และที่สำคัญนี่ครับท่อตรงนี้ หากว่าอนาคตผมจะทำถังนี้เพิ่มนะครับ สมมุติว่านะนี่คือสมมุตินะครับ หากว่าแมงมันที่เลี้ยงมันเจริญเติบโตนะครับ ผมก็จะหาถังอีกใบหนึ่งมาต่อ ให้มันเป็นอาณาจักรที่มันใหญ่ขึ้น มาดูด้านในกันครับ นอกจากตัวกระจกนะครับ ที่สามารถมองเห็นได้นะ อ่านี่คือด้านในมันนะครับ สังเกตเห็นท่อด้วยครับ ผมจะคว้านท่อให้มันเป็นรูๆเนี่ยนะฮะ แล้วจากดินก็ถม เพื่อว่าในอนาคต แมงมันมันก็จะสามารถเดินทางผ่านท่อนี้ไปสู่ถังอื่นได้ แต่ก่อนอื่นต้องไปหาดินใส่ครับ แล้วดินนะผมก็เตรียมไว้แล้วด้วย ผมตากไว้ประมาณสักสองวันได้แล้วแหละเพื่อ ฆ่าทุกอย่างที่อยู่ในดินนะให้ดินมันแห้งเลยนะครับ อ่าฆ่าตัว ไส้เดือนฆ่าแมลง ทุกอย่างที่คาดว่าจะเป็นผลกระทบต่อแมงมันครับทำการตากแดดฆ่าเชื้อไว้ไปครับไปหาดินใส่กัน และนี่ก็คือดินที่ผมเอามาตากฆ่าเชื้อไว้นะครับ ผมมาตากฆ่าเชื้อไปได้สักสองวันแล้วนะเพื่อฆ่าพวก สิ่งที่ไม่พึงประสงค์ทั้งหลายนะ ผมว่าหากตากไว้บนสังกะสีสองวันเนี่ยคงจะไม่มีตัวอะไรเหลือรอดนะ โอเค ผมว่ารีบเอาดินใส่ดีกว่า เพราะว่าแดดเริ่มส่องกระบาลผมร้อนมาก ผมใส่ดินไปแค่นี้นะครับ ดูจากสังเกตมือผมนะ ผมยังใส่ลงไปไม่เต็มนะครับ ครั้งนี้ก็เป็นเพียงแค่การเตรียมงานไว้ล่วงหน้านะครับ เตรียมไว้ล่วงหน้า หากว่าแมงมันพร้อมก็จะเอามันมาใส่ในตู้สังเกตการณ์ เพื่อเฝ้าคอยดูการเจริญเติบโตของมัน และตู้สังเกตการณ์ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็จะเอาไปเก็บไว้ในที่ร่มนะครับ มาดูกันครับว่าตู้สังเกตการณ์ในการเพาะเลี้ยงแมงมันเนี่ย จะได้ใช้ในอีกกี่อาทิตย์ข้างหน้า สำหรับพี่ๆน้องๆที่ติดตามผลการเพาะเลี้ยงมันของผมนะครับ ก็ค่อยๆใจเย็นนะครับ เพราะว่าตอนเนี้ย วิวัฒนาการค่อนข้างจะเป็นได้ล่าช้าครับ ซึ่งว่าผมก็ได้เตรียมงานทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะ ที่เหลือก็จะรอดูว่า มันจะขยายพันธุ์กันเมื่อไหร่นะ เพื่อที่จะได้สังเกตการณ์ได้อย่างชัดเจนครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปแค่นี้ครับ บายจ้าลาแล้วครับผม